สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ ถ้าใครตอนนี้ถ้าใครกำลังติดตามเพจเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้นะคะ ก็จะรู้สาระดีๆ หลายๆอย่างที่เรา ให้ความรู้ลงไปนะคะ เตาตอนนี้ก็คือ เตารุ่น Ss05 Plus นะคะที่มาแรงมากเลยนะคะ ตอนนี้มีทั้งมารับเองที่ร้าน แล้วก็มีจัดส่งถึงบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าเตาเรามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ ตั้งแต่ทำเตามานะคะ เกือบ 3 ปีนะคะ เตาเรา มีทุกระบบนะคะ ทั้งน้ำมันด้วยทั้ง จุดด้วยไม้นะคะ แต่ที่ตอบโจทย์ที่สุดเราคิดว่าเป็นเชื้อเพลิงไม้ดีกว่านะคะ เพราะว่า เรามีทรัพยากรที่เหลือใช้เยอะนะคะ อีกอย่างข้อดีของเตาสองหน้านะคะ ข้อดีของเตาสองหน้าก็คือ เป็นเตาที่ติดไฟครั้งเดียวติดเลยนะคะ เรียกว่า เป็นความอัศจรรย์เลยนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะ เคยทำเตามาก็จะเป็นเตาหน้าเดียวนะคะ ปากเตาก็กว้างพอสมควร แต่ก็ถือว่ายังใช้งานยากอยู่นะคะ บางท่านเข้าใจง่ายก็จะเป็นการง่ายสำหรับคนที่ใช้งานเป็นนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนหน่อย แต่เตาพัฒนามาถึงยุคนี้นะคะ เป็นเตาสองหน้าที่เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากนะคะ สนใจลูกค้าสนใจทักเข้ามาทุกวันนะคะ ก็ถือว่า โอเคพอสมควรนะคะสำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เพราะว่าหลายคนก็บ่นว่าไม่รู้จะขายอะไรถึงจะทำเงินได้นะคะ แต่เตาเรานะคะ รู้สึกว่ายังมีความต้องการอีกเยอะนะคะ เพราะว่าทรัพยากรรอบตัวของเราเยอะมากไม้ ที่เป็นป่าปลูกเองหรือว่าสวน เกษตรนะคะ ที่ทำสวนเองแบบ สวนมะม่วง สวนลำไยสวน มังคุดน้อยหนาอะไรนะคะ อย่างนี้เป็นฟืนหมดเลยนะคะ เป็นทรัพยากรที่มีอยู่รอบตัวนะคะ เขาจะใช้งานให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดนะคะ คือเตาเรานะคะมี เตาสองหน้าตัวนี้นะคะ SS05 ทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถตอบโจทย์ให้เกษตรกรได้อย่างดีนะคะ เพราะว่าเขาได้ทั้งฟืนได้ทั้งน้ำส้มควันไม้นะคะ ที่จะไปสานต่อยอดกับอาชีพเกษตรกรนะคะถ่านอย่างนี้ก็จะเป็นถ่านที่ได้จาก ถ่านไบโอชานะคะ ถ้าเป็นไผ่ก็จะเป็นถ่านชาโคที่มีคุณภาพสูงนะคะ ปลอดสารก่อมะเร็ง ตรงนี้ลูกค้าเองก็ได้ประโยชน์หลายต่อ เพราะว่าได้ทำถ่านเองและใช้เอง เป็นเตาที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่มีควันนะคะ แล้วก็ เตาเป็นเตารักโลกนะคะเตาเราเนี่ยถือว่าเป็นเตาที่พัฒนามาถึงยุคนี้นะคะ ก็คือ ใช้งานง่ายที่สุดค่ะ ข้อดีของเขานะคะ เตาสองหน้าก็จะมีท่อแฝดคู่นะคะ ซึ่งมันทำให้การกระจายไฟ ไปทั่วถึงนะคะ ถ่านสุกเร็ว แล้วก็ไม่ใช้เวลาเยอะนะคะ ไม่ข้ามวันข้ามคืนเหมือนสมัยก่อนนะคะ อีกอย่างที่ข้อดีก็คือไม่ต้องใช้น้ำนะคะ ไม่ต้องพึ่งแกลบนะคะ แล้วแค่จัดไม้ลงในถังนะคะ เราก็จุดไฟได้เลย ก็ไม่เกิน 3 ชั่วโมงค่ะ อย่างช้าสุดนะคะ อย่างเร็วสุดก็ 1 ชั่วโมงไม้มันก็จะคายแก๊สออกมาแล้วนะคะ ข้อดีของเขาก็คือมันจะไม่เปลืองเชื้อเพลิง เพราะว่าแก๊สมันจะมาช่วยทำงานนะคะ หลังจากที่ไม้คายนะคะ ไม้คายแก๊สออกมานะคะ อันนี้เลยคือลูกค้า ชอบมากนะคะ ใครที่เอาไปเผานะคะ วันหนึ่งก็เผาได้2รอบเลย ไม่เสียเวลานะคะ เตามันรอแค่เตาเย็นเท่านั้นแหละค่ะ ก็เผาต่อไว้ ช่วงเช้าก็มีเวลาก็สัก8โมงนะคะ8โมงแล้วก็มาเก็บถ่านสักบ่าย3อย่างนี้นะคะ แล้วมาเผาต่อบ่าย4โมงเย็นถึง ค่ำก็ได้ถ่านแล้วรอให้เย็นก็พรุ่งนี้โอเคเลยค่ะ เปิดถ่านได้สบายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเตาเราถึงมีกระแสที่ดีมากนะคะ ใครใช้ถูกใจหมดเลยนะคะ 100% นะคะ 100% อาจจะมีแค่ 1% 99% 100% อาจจะมีแค่ 1% เท่านั้นค่ะที่ทำยากนะคะ นอกนั้นผ่านฉลุยค่ะ เป็นมือใหม่ก็ไม่ต้องมีคู่มือก็ยังได้เลยนะคะ ลูกค้าชอบทดลองเองนะคะ เราส่งคู่มือให้แล้วแต่ลูกค้าไม่อ่านก็มีนะคะ เพราะว่าเราก็มีคลิปให้อยู่แล้ว การซื้อของไปเรามีคลิป มีทุกอย่างสาธิตให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าเราลงพื้นที่เอง ตรงนี้คือลูกค้าจะเชื่อมั่นกับเรามาก เพราะว่าเราลงพื้นที่ให้สาธิตให้ตรงนั้นเลยนะคะ เผาให้ตรงนั้นเลยได้ถ่านทันที นะคะ ทำไมเราถึงอยู่ได้มาถึงทุกวันนี้นะคะ เพราะว่าเราใส่ใจกับลูกค้านะคะ ไม่ใช่ขายและปล่อยทิ้งเลยนะคะ ลูกค้าสงสัยตรงไหนเขาก็จะโทรมาถามเรา แล้วก็พยายามวิดีโอคอลให้นะคะ ให้ความชัดเจนให้ความกระจ่างเลยนะคะ แต่ว่าเตาเรานะคะ 100% ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ เท่าที่ทำมานะคะ ก็คือกระแสมาต่อเนื่องนะคะ อย่างเชียงใหม่เชียงรายนะคะ ก็สั่งไปแล้ว 10 ลูกนะคะ ก็จะมีเพิ่มอีกเป็น 25 ลูกนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากนะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่หยุดนิ่งนะคะ เราพัฒนามาให้ต่อเนื่องตลอดเวลา ให้มีระบบการทำงานที่ทันใจสำหรับลูกค้านะคะ เพราะลูกค้าบางท่านเขาไม่มีเวลาทำนะคะ เขาก็ บางคนก็อยากได้รุ่นมีควันนะคะ เราก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะ แต่รุ่นที่สบายที่สุดนะคะ ก็คือรุ่น Ss05 ทุกรุ่นเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ 04 นะคะ คือรุ่นนี้ไม่ต้องปิดหน้าเตานะคะ ไม่ต้องเฝ้า ไฟมันดับลงเองนะคะ เมื่อไฟดับลงเองแล้วเป็นการเสร็จสิ้นการเผาถ่านนะคะ เรารอแค่ถังเย็นแล้วเราค่อยมาเปิดเตาดูถ่านนะคะ เราเลย มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาชอบตรงนี้ ไม่มีใครหรอกค่ะที่ ซื้อไปแล้ว เผาเป็นขี้เถ้า เผายากอะไรอย่างนี้นะคะ ของเราจะง่ายทุกอย่างเลยนะคะ เราทำให้มันง่ายสำหรับ คนที่ทำไม่เป็นสำหรับมือใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ สั่งจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเราทำตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่สั่งจองแล้ว เราจะไม่ได้ผลิตให้นะคะ เพราะว่าเรากลัวลูกค้าไม่มารับหรือว่า cancel ไปอย่างนี้นะคะ เราจะพยายามรับตามออเดอร์นะคะ ถ้าสั่งมาอย่างนี้ก็เผื่อๆไว้หน่อยนะคะ ไม่ใช่ว่าสั่งแล้วเร่งเร่งอยากได้ทันทีเลยนะคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ประดิษฐ์ประดอยนะคะ เป็นงานฝีมือ เราต้องเน้นความพิถีพิถันหน่อยนะคะ ใส่ใจทุกอย่างเราทำเองนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรนะคะ เพราะฉะนั้นต้องสั่งล่วงหน้านะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะ สั่งมานะคะ 0621465689 นะคะ 0630349728 นะคะ พิกัดบ้านคำบงข้างโรงแป้งนะคะ มาไม่ถูกเราจะไปรับเองนะคะ ที่อำเภอ ห้วยผึ้งนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เรา มีให้ ดูงานที่บ้านเลยนะคะ เพราะเรามีเตา สำรองไว้เพื่อที่จะให้ลูกค้ามาศึกษาดูงานจริงนะคะ เรามีหน้างานจริงๆนะคะ เผาถ่านทุกวันนะคะ มีรายได้ ต่อครั้งก็รอบละ800อ่ะ บางคนอาจจะไม่เชื่อนะคะ เพราะว่าเราไปซื้อไม้ที่โรงไม้เลยนะคะทำจริงค่ะทำจริงเพื่อให้ลูกค้า เห็นจริงๆนะคะ เราไม่ได้นั่งเทียนทำงานนะคะ เราทำทุกอย่างคือทดลองจริงหมดเลยนะคะ ทำทุกวันนี้มันต้องมีข้อมูลจริงๆนะคะ ใครจะมาพูดยังไงเราก็จะเชื่อยากหน่อยนะคะ ถ้าเราไม่เห็นของจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำจริงทุกอย่างค่ะ แม้กระทั่งการสาธิตวิดีโอนะคะ การไปทำหน้างานให้ลูกค้า เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ได้ออกบ่อยนะคะ เพราะว่ามัน มีโควิดนะคะ น่ากลัวนะคะ เราก็ต้องเซฟหน่อย เราส่งได้เราก็ส่งให้นะคะ ถ้าลูกค้าสะดวกมาดูงานที่บ้านเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เชิญแวะชมได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ออเดอร์ก็ล้นมือแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องหาช่างเพิ่มแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามผลงานของเรานะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนมา ต่อเนื่องนะคะ หลายคนที่ซื้อไปแล้วก็มาซื้อซ้ำนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่สนับสนุนให้เราได้อยู่ต่อนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ